ค่ะวันนี้เราพบกับน้องฟอร์ดนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดู Ford Ranger รุ่น XLT นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าน้องแต่งอะไรไปให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ค่ะสำหรับชุดแต่งนะคะรุ่น XLT เกียร์ธรรมดาตัวนี้นะคะ น้องก็แต่งอ่าเป็นใส่เป็นกันชนหน้าของ Hummer ไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่คือกันชนของ Hummer นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ รุ่น XLT นะคะ ตัวนี้นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ แล้วก็ใส่เป็นกระจังหน้าแร็พเตอร์ไปให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามดวงด้านหน้าเลยนี้นะคะ ส่วนโคมไฟนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟมัสแตงไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีไฟตาแดงนะคะ วงแหวนตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ เดย์ไลท์นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านบนนะคะ สกู๊ปหน้านะคะ เราใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตนะคะ ตัวนี้นะคะ อาจะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีตัวเดียวกันกับสีรถนะคะ ตัดด้วยสีดำเงานะคะ ส่วนคิ้วซุ้มล้อนะคะ คิ้วซุ้มล้อเราก็ใส่ไปให้กับลูกค้านะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ แบบปักหมุดนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบหมุดหลอกนะคะ เราไม่ได้เจาะไปในตัวรถนะคะ ส่วนแม็กยางนะคะ เราก็ใส่ไปให้กับลูกค้านะคะ เปลี่ยนเป็นแม็กยางขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้แม็กคือลายสวยมากๆเลยนะคะ สายออฟโรดไม่ควรพลาดนะคะ ส่วนโลโก้แก้มนะคะ ถ้าเดิมจากโรงงานก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ว่าเราก็ครอบเป็นสีดำด้านไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อให้มันเข้ากับตัวรถนะคะ ตัวนี้เราจะแต่งเป็นสีดำเกือบทั้งคันเลยนะคะ ส่วนเบ้ารองมือจับนะคะ เราก็ใส่ติดเพิ่มไปให้กับลูกค้านะคะ กันรอยเล็บขีดข่วนนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ก็ติดเพิ่มไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นคิ้วกันศาสตร์แท้จากโรงงานฟอร์ดนะคะ ส่วนราวหลังคาด้านบนนี้นะคะ แล้วก็ติดเพิ่มไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับตัวรถด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ ส่วน roll bar นะคะ เราก็ใส่ roll bar เป็นของ Outlander นะคะ roll bar ขายาวนะคะ มาพร้อมกับหูนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถมัดเชือกได้นะคะ เวลาเราขนสัมภาระนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้า นี่ด้านท้ายของเราก็จับแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นครอบไฟท้ายไปให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับโคมไฟท้ายนะคะ ให้ดูดีขึ้นนะคะ ส่วนกันชนหลังนะคะ เราก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นกันชนหลังเป็นเหล็กของ Outlander นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่า เซ็นเซอร์ สี่จุดของเรานะคะ ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ นี่เราจะให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์ สี่จุดนะคะ กันชนหลังตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วน มาลองมือจับนะคะ กระบะท้ายปลายดาบนะคะ แล้วก็ติดไปให้กับลูกค้านะคะ ด้านหลังของเราแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ แต่งเน้นสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อความเท่ดุดันนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ โมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ตัวนี้นะคะ เบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ เบาะหนังพรีเมียมจากโรงงานฟอร์ดเลยนะคะ ภายในของเรานะคะ ฟอร์ดนะคะ เจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะ ที่เป็นกระบะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าของเรานะคะ เวลาเราวิ่งด้วยความเร็วสูงนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยของเราก็จะหนักหน่วงนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้ความเร็วต่ำนะคะ พวงมาลัยของเราก็จะเบานะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานของผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับซิงค์สามนะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะเปิดแมปแสดงบนหน้าจอได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเชื่อมกับมือถือของเราเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันเลยค่ะ ส่วนห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ เพื่อความสะดวกสบายแก่ลูก อ่า แก่ผู้โดยสารด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับ ที่พักพิงแขนนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวนี้นะคะ ที่วางใส่แก้วน้ำพักแขนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ให้ชมรอบคันกันเลยนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะสนใจนะคะ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้หรือว่าโปรโมชั่นพร้อมส่วนลดหรือว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ